สวัสดีค่ะทุกคน เฮากะสิพาทุกคนมาที่ วัดราชเรืองสุขเนาะค่ะเนาะหรือ วัดหลวงปู่ฮกนะคะเนาะ กะถือได้ว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีเนาะค่ะเนาะ มาค่ะก่อนอื่นมาฮอดวัดแล้วเฮาก็สิไปกราบสักการะหลวงปู่ฮกเนาะค่ะเนาะไปกราบขอพรกับหลวงปู่ให้หลวงปู่เพิ่นเจิมให้เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากนักบุญสายบุญส่วนมากที่มาที่วัด หลวงปู่ฮกนี่ก็สิมาให้หลวงปู่เพิ่นเจิมให้เนาะค่ะเนาะเจิมหน้าผากแน่เจิมสิ่งของแน่แล้วแต่บุคคลเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ หลวงปู่ฮกกะเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดราชเรืองสุขหรือวัดหลวงปู่ฮกนี่เด้อค่ะเด้อกะถือได้ว่าเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางภาคตะวันออกเนาะค่ะกะสิมีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่ให้ความเคารพนับถือกับหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ที่วัดนี้ก็สิมีพระครูวิสุทธิพรหมจันทร์เนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าอาวาสร่วมกับหลวงปู่ฮกเนาะค่ะ ภายในวัดก็สิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ หลายๆรูปแบบให้สายบุญให้นักบุญได้ ร่วมกันทำบุญเนาะค่ะเนาะ ได้กราบสักการะเนาะค่ะ กราบขอพรกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่เจิมแล้วเฮาสิพาทุกคนมา บูชากราบไหว้สักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเตรียมชุดถวายเนาะค่ะ นี่ค่ะเฮาก็ได้มา1ชุดเนาะค่ะเนาะก็สิมีผลไม้มีผ้าแดงมีธูปมีเทียนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีธูปสำหรับเป็นแนวทางให้โชคให้ลาภเนาะค่ะมีน้ำเปล่ามีน้ำแดงนำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมากราบสักการะกราบขอพร กับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมากราบขอพรให้โชคดี ให้มีโชคมีลาภให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ให้ค้าขายเฮงๆปังๆ ขอพรให้เป็นสิริมงคลกับเจ้าของกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะ กราบขอพรเสร็จเฮาก็สิจุดธูปเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมีให้ใน ชุดบูชาเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะก็ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้ได้พิจารณากันเนาะค่ะ เพื่อมีโชคเพื่อมีลาภเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศในวัดทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะบรรยากาศรอบวัดเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นศาลากุฏิที่ทางวัดกำลัง ก่อสร้างเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์ปานใดเนาะค่ะ ก็สิเป็นศาลาสีขาวหยกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศในวัดเงียบสงบร่มรื่นดีเนาะค่ะเนาะ เฮามาช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อคนบ่ทันได้หลายปานใดค่ะ สายบุญนักบุญบ่ทันได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิเป็นแบบบรรยากาศยังเงียบอยู่เนาะค่ะ คนบ่ทันได้พลุกพล่านปานใดเนาะค่ะ ศาลาก็มีความวิจิตรงดงามเด้อค่ะเด้อ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงามเนาะค่ะเนาะเป็นสีขาวหยกเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสิ่งก่อสร้างอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่ฮกเนาะค่ะเนาะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ สามารถมองเห็นมาแต่ไกลเนาะค่ะเนาะเป็นสีขาวหยกเนาะค่ะเนาะ ทางวัดกำลังก่อสร้างเนาะค่ะอันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเสร็จคือกันเนาะค่ะเนาะ เป็นรูปเหมือนเด้อค่ะเด้อรูปเหมือนหลวงปู่ฮกเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีอยู่เด้อค่ะเด้อยามมื้อเช้า บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบดีมากเลยเนาะค่ะ ช่วงเช้าๆเนาะค่ะ สายบุญนักบุญท่านใดที่อยากมากอะ เช็คอินมาเด้อค่ะเด้อ วัดราชเรืองสุขเนาะค่ะเนาะหรือวัดหลวงปู่ฮกเนาะค่ะ ตั้งอยู่ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ฝากไว้นำเลยเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ชมคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ